ลุงหน่อยมากับลุงหน่อย ไหน น้องแม็กซ์ อยากบอกอะไร daddy ไหมครับ
I love you.
อีกก๊อกหนึ่งได้ไหม ขอเชิญของขวัญนกครับ ยังมีอีกเหรอ คุณไม่ได้เห็นไหมร้องไห้ง่ายๆนะครับบอกเลยผมจัดให้พวกคุณแล้วครับ พี่แซมพี่แบงค์อยาก Happy Birthday อะไรไหมหน่อยไหมครับ มาทุกน้องแม็กซ์มาลูกมาหลานมา มาตรงนี้ดีกว่า
ไหนอ่ะ อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ผมจัดแล้วผมเอาให้สุดครับผมอยากให้คุณมีความสุขมากๆในวันนี้และเป็นแบบอยากให้เป็นความทรงจำ
เยอะเหอะล้นจะตายแล้ว
นี่ เอาเป่าเลยเหรอ
แม็กซ์ไม่อยากได้ไฟ แม็กซ์บอกว่ากลัวไฟไหม้
เป่าเลย
เป่าทิ้งก่อน
งั้นเราขอถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมอ่ะเราอยากถ่ายรูป Happy Birthday กับไมค์ MIC กับทุกๆคนด้วย พี่แซมปิดเค้กนิดนึงให้ไหม
โอเค
ทุกคน flashlight ข้างหลังให้หน่อยได้ไหมครับให้เป็นวันเกิดไหม โอ้ หนึ่ง สองสามถ่ายรูปกันชีส โอเค และนี่คือช่องก๊อปปี้แชะไม่ใช่ โอเค ก็ นี่คือของขวัญในวันนี้ที่มอบให้ไหมนะ ก็เป่าเค้กไปแล้ว เป่าไปแล้ว ไม่เป็นไร
เราจะขอให้เพื่อนๆทุกคนร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับไม้นะครับ
เอาไหม
ชูไฟขึ้นนะครับ
One two three สุขสันต์วันเกิด
ถึงฉันจะไม่ได้เจอ สุขสันต์วันเกิด ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้น ฉันก็
Happy birthday
My bro.
ขอบคุณมากลูกแม็กซ์ลูกกอดลุงหน่อยสิ นะกอดแต่แบบนี้เลย Happy birthday Happy birthday โอเค ฉันว่าฉันจะไม่ร้องแล้วนะแต่ฉันต้องร้องนำ